เพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงเลยครับว่าทักษิณจะไปนอนอยู่บ้านมันเป็นไปไม่ได้ทักษิณก็ต้องอยู่ในคุก ต้องรับกรรมไปอ่ะ ผมมั่นใจเลยอย่างน้อยๆต้องสี่เดือน นะครับสี่ สาม สิบสอง หนึ่งในสามพอครบเสร็จหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับถึงจะลดโทษไปได้ และอย่างอย่าลืมนะทักษิณไม่มีรัฐมนตรีเป็นของตัวเองแล้ว ทวีสอดส่องคนสนิททักษิณก็เดี๋ยวก็หมดอำนาจแล้ว เดี๋ยวมาแล้วน้ำเงินมาเป็นรัฐมนตรีผมถามว่าใครก็จะมาเซ็นให้ทักษิณ นะครับมันต้องหนึ่งในสามก่อนติดคุกเนี่ยยังยังติดได้ไปสองสามวันเลยจะออกก็เลยไม่ได้คุกไว้คุกมีไว้ขังคนผิดคุกไม่ได้มีไว้ขังแมวขังหมาหรือว่าขังคนจน จำจานเดไว้เพราะนั้นไม่มีหรอกทักษิณออกไปอยู่นอกเนี่ยสังคมไม่เอาตายห่า นะครับเจ้าที่ราชทัณฑ์เอ่ยหมอเอ่ยเดี๋ยวก็ติดคุกติดตารางหมดถ้าไปทำอะไรที่มันดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทางจริงไหมครับพี่น้องที่เคารพจุกรู จุกรู เป็นไงพี่เดจัดรายการสนุกสนานดีไหมมีสาระตรงไปตรงมาเชื่ออะไรต่างๆเนี่ย ต้องไปศึกษาหาความรู้มันจะเป็นไปได้อย่างไรแล้วใครจะกล้าให้ทักษิณไปนอนบ้านไม่มีหรอก นะครับชัดเจนนะ ส่วนจะมีคดีเพิ่มหรือไม่มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานบอกเดี๋ยวทักษิณจะโดนคดีเพิ่มสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริตอะไรต่างนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็เรียกว่านัก หมอดูทางการเมือง หมอดูพวกนี้ก็ส่วนใหญ่พวกที่เกลียดทักษิณทั้งนั้นแหละเขาเรียกว่าหมอดูทางการเมือง มันก็ต้องพูดให้มันดูตื่นเต้นหน่อยเพราะว่าอะไรถ้าพูดแล้วดูไม่ตื่นเต้นนะรายการทีวีเขาก็ไม่เชิญไปโอ้ยนี่พูดตื่นเต้นว่าทักษิณจะติดคุกเพิ่มเลยโอ้มาออกช่องเราเลยแหมนะเกิดการถกเถียงกัน ด่ากันไปด่ากันมาถ้าถ้าต่อยกันในรายการด้วยโอ้โหเรตติ้งขึ้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสื่อสื่อทุกวันนี้ต้องการเอาคนมาทะเลาะกัน มาด่ากันแบบนะถ้าชกกันในรายการได้แล้วโอ้โหเรตติ้งขึ้นเลย เพราะฉะนั้นทุกรายการเดี๋ยวนี้ต้องเอาคนมาทะเลาะกัน นะครับเอานี่ฝ่ายทักษิณอันนี้ฝ่าย เสื้อแดงอันนี้ฝ่ายเสื้อส้มน้ำเงินเอามานั่งโต้กันเลยพอเถียงกันปุ๊บก็ต่อยหน้ากันเลยอย่างนี้ยิ่งโอ้โหสบาย เรตติ้งมาเนี่ย นะครับเราต้องเข้าใจสื่อเพราะทุกวันนี้สื่อมันต้องเน้นโซเชียลเป็นหลักคนดูทีวีแม่งก็น้อยลงน้อยลงทุกอย่างก็จะเจ๊งหมดแล้ว นะครับนะนักของนักข่าวก็ต้องขยับขยายกันไปมาขายกล้วยปิ้งมั่งหมูกระทะบ้างเอ่อส้มตำมั่งเดี๋ยวนี้นะเอ่อนะครับเพราะอะไรต้องหาอาชีพเสริมเพราะอาชีพนักข่าวทำงานอะไรเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนโฆษณาก็ไม่เข้าเรตติ้งก็ไม่มี ก็ต้องหาคนมานะโต้เถียงกันในรายการ นะครับเข้าใจนะจ๊ะทุกครู นะครับอืมมีอะไรต่อไปครับ นะครับเรื่องขายดาวรถนะครับผ่อนไม่ไหวก็รถไปคืนอย่าไปขายดาวนะครับพอขายเสร็จปุ๊บมันก็ไปขายเขมรต่อ นะครับเราขายดาวแต่ไอ้คนรับซื้อเอาไปขายก็เหม็น นะครับแล้วก็เอานะครับเนี่ยรถไฟแนนซ์ก็ไปขายก็ไม่ได้ไปวางตามเต็นท์ไปอะไรไม่ได้เลยนะผ่อนไม่ไหวก็ไปคืนนะจะได้ไม่ต้องติดคุกพอรถไฟแนนซ์นะคุณเอาไปขายไปอะไรเนี่ยคุณจะกลายเป็นผู้ต้องหาคดียักยอก ส่วนในคนรับซื้อไปเนี่ยก็โดนคดียักยอกฉ้อโกง อะไรต่างๆถ้าเราไปมันรับปิดบัญชีไฟแนนซ์รับปิดบัญชีไฟแนนซ์ไอ้พวกนี้คือพอซื้อปุ๊บแม่งก็เอาไปขายขายขายเขมรหมด รถประเทศไทยไปอยู่ประเทศกัมพูชาหมดนะครับเนี่ยรถขโมยรถไฟแนนซ์เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นใครที่โดนหลอกไปแล้วก็ฟ้องฉ้อโกงประชาชนเลย นะครับเพราะว่ามันบอกจะปิดบัญชีแล้วไม่ปิดก็คือการฉ้อโกงประชาชนหรือจะฟ้องยักยอกก็ได้ได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อการขายดาวปิดบัญชีหลอกลวงนะครับเอารถไปขายดาวไม่ได้นะผ่อนไม่ไหวเอาไปคืนจบ ก่อนคืนก็จ่ายเงินให้มันทันงวดจบเอ่อพอคืนเสร็จก็จบแล้วไม่ต้องรับผิดชอบส่วนต่างใครมีข้อสงสัยก็สอบถามข้อกฎหมายกันมาพี่เดก็พูดทุกวันนะ นะครับอืมอ่า อืม บิ๊กโจ๊กจะกลับมาไหมนี่ก็ถามทุกวันเลย เอฟ ซี บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมายังไงล่ะเขาให้ออกจากราชการไปคดียังไม่จบอยู่ศาลปกครอง นะครับยังไม่ได้กลับเลยอีกนานนะ นะ นะครับบิ๊กโจ๊กก็ไปทำอย่างอื่นสมาคมชาวต้งชาวใต้เลยความรู้ความสามารถมีบิ๊กโจ๊กระดับพลตำรวจเอกโจ๊ก นะครับทำอะไรได้เยอะเออพี่โจ๊กอ่ะแกเป็นคนเก่ง แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยัง อ่ายังไม่ต้อนรับอืมไปทำอย่างอื่นก่อนช่วงนี้ก็สู้คดีไปนู่นศาลปกครองอ่ะไม่รู้ชาติไหนจะลงมาก็ว่าไป อืม นะครับคดีเขากระโดงคดีเขากระโดงบางคนบอกทำไมไม่พูดคดีเขากระโดงมันจะพูดทำไมนะคดีมันไม่มีความคืบหน้า พูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์คดีเขากระโดงมันไม่มันไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกมันก็มีคำพิพากษาบางส่วนของศาลฎีกาเขาก็สู้อยู่ในศาลปกครองจะไปพูดเรื่องอะไรเขากระโดงเขากระโดงพูดอะไรมันไม่มีอะไรคืบหน้า มันไม่มีอะไรคืบหน้าเขากระโดงมันไม่พูดอะไรหัวสวก็ไม่คืบหน้า พูดไปก็ไม่เห็นมีอะไรหัวสวหัวสวแล้วมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้ายกเว้นคดีมันขึ้นสู่ศาลแล้วมันไม่คืบหน้าเขากระโดงก็ไม่คืบหน้าหัวก็ไม่มีคืบหน้าก็ไม่รู้จะไปพูดอะไร นะครับ อ่า เอ่อเสื้อสวยนะครับเอาขอบคุณมากครับพรรคพวกเขาซื้อมาให้ อ่านะขออ่าอยากจะให้พูดถึงบัญชีที่ถูกอายัดหน่อยร้านค้าก็โดนอายัดอ้างว่ามีเงินโอนมาจากบัญชีม้า อันนี้คือเรื่องใหญ่นะฝากธนาคารแห่งประเทศไทยฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดูแลทำไงครับ เราขายของอยู่วันดีคืนดีมีคนโอนเงินจ่ายค่าสินค้ามาปรากฏว่าโอนจากบัญชีม้าก็โดนอายัดทำมาหากินไม่ได้เลยอันนี้คือเรื่องใหญ่ นะครับกฎหมายบัญชีม้าก็บอกว่าใครเปิดบัญชีม้ามีความผิดจำคุกสามปีแต่ทุกวันนี้กลายเป็นอะไรนะ คนเปิดบัญชีม้าก็ติดคุก คนที่รับโอนจากบัญชีม้าก็ติดคุกด้วยแล้วก็โดนอายัดบัญชีด้วยมันจะไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ครับอันนี้รัฐบาลต้องไปดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ต้องเข้าไปดูว่า นะพอสมมติ นะครับเอ่อมีเงินจากบัญชีม้าโอนเข้ามาบัญชีร้านค้า หรือบัญชีใครก็แล้วแต่ก็ต้องโดนอายัด นะครับเพราะมีคนไปแจ้งความ นะครับว่าบัญชีนี้รับเงินจากบัญชีม้าก็อายัดบัญชี นะครับโดนคดีฟอกเงินอะไรโอ้โห และเขาก็ไม่ยอมปลดด้วยเนี่ยมันนี่คือปัญหาใหญ่นะครับฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ ลำบากเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนไปดูนะจะทำยังไงกันเนี่ยเรื่องบัญชีม้านี่เรื่องใหญ่ นะครับและใครแล้วแต่เนี่ยที่เปิดบัญชีม้าติดคุกสถานเดียวสู้คดียากนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เอามาดูแล้วนะครับยึดยากติดคุกอย่างเดียวอะ บัญชีม้าเนี่ย นะอย่าไปคิดสู้เลย วันนี้มี ฎีกาที่น่าสนใจนะครับนอกเรื่องบัญชีม้าเนี่ยทำผิดแล้วก็ยอมรับผิดนะครับติดคุกอย่างเดียวสู้ไม่ได้ คำพิพากษาฎีกาเยอะ ศาลฎีกาตัดสินง่ายๆนะกฎหมายก็บอกห้ามเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ดังนั้นถ้าใครเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามีกฎหมายเนี่ย ก็ผิดปกติวิสัย นะเพราะฉะนั้นติดคุกสู้อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรฟังไม่ขึ้นติดคุกสถานเดียวบัญชีม้าอย่าคิดสู้ ติดคุกอย่างเดียวเสียเงินค่าทนายเสียเวลาเสียอารมณ์นะเสียเงินค่าทนายแล้วติดคุกหนักกว่ารับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่าคิดสู้ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการขายของละเมิดลิขสิทธิ์ นะครับนะมีการโฆษณาขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์พวกเสื้อกีฬากีฬาอะไรพวกนี้ ก็ปรากฏวิธีการหาพยานหลักฐานก็คือให้นักสืบไปล่อซื้อ พอล่อซื้อได้แล้วเอาหลักฐานมาใช้เป็นพยานหลักฐานได้ศาลบอกการล่อซื้อใช้เป็นพยานหลักฐานได้เพราะ จำเลยคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย นะ ละเมิดลิขสิทธิ์อยู่แล้วมีการกระทำความผิดอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นใช้เป็นพยานหลักฐานได้ฎีกาที่ หนึ่งสองสี่ทับหกเจ็ด เพราะฉะนั้น ใครที่แล้วแต่ที่โดนละเมิดลิขสิทธิ์ทางการค้าเนี่ย ก็สามารถไปจ้างนักสืบแล้วก็แล้วก็จ้างนักสืบให้ไปล่อซื้อนะพอได้หลักฐานมาแล้วก็เอามาใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้ นะครับนี่คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองสี่ทับหกเจ็ด นะครับเนี่ยคดีนี้ นะครับก็เป็นคดีที่น่าสนใจบ้าง นะคดีละเมิดลิขสิทธิ์ก็มีทั้งอาญา มีทั้งแพ่ง นะครับนะครับก็ติดคุกตอนนี้เนี่ยดูละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย นะก็มีทั้งโทษจำคุกโทษปรับ นะฮะนะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาที่โดนละเมิดลิขสิทธิ์ทางการค้าเครื่องหมายการค้าเนี่ยสอบถามมาได้ นะครับเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยเขามีทีมนักสืบ ยินดีจะให้คำแนะนำว่าคุณจะต้องสืบยังไงวิเคราะห์ยังไงสืบยังไงหาหลักฐานยังไงและที่สำคัญคืออะไร ล่อซื้อได้เรามีทีมล่อซื้อล่อซื้อเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ ที่มีปัญหาเนี่ยก็สอบถามเรื่องการสืบสวนสอบสวนได้เพราะเครือข่ายทนายคลายทุกข์นี่ก็มีพวกนักสืบ นะล่อซื้อล่อจับ นะสมัยนี้การหาพยานหลักฐานเนี่ยไม่ว่ายาเสพติด นะค้าของเถื่อนละเมิดเครื่องหมายการค้าเขาใช้วิธีการล่อซื้อต้องจ้างมืออาชีพไปล่อซื้อคดีเนี้ยศาลฎีกาบอกการล่อซื้อ ได้หลักฐานมาเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิด นะไม่ใช่การก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนก็ให้นักสืบไปล่อซื้อ อ่าไอ้นี่ปลอมสินค้าไอ้นี่ละเมิดลิขสิทธิ์ก็ส่งคนไปปลอมไปซื้อมาพอได้หลักฐานเรียบร้อยก็จับคาหนังคาเขา นะครับอืม นะครับมีคนถามว่าบัญชีม้าโอนเงินจ่ายค่าสินค้าร้านค้ารับไว้ก็ซวยครับโดนอายัดบัญชีครับ นะครับก็ต้องพิสูจน์นะครับว่าซื้อขายยังไงถ้าไม่มีหลักฐานเลยก็ไม่รอดเสร็จ อืมทักษิณจะได้ออกจากคุกวันไหนยังครับอีกนานครับหนึ่งปีครับ นะครับเล่นการพนันสล็อตในโทรศัพท์โดนจับ เล่นการพนันมันโดนจับหมดเลยครับไม่ว่าจะเล่นที่ไหนนะฮะ นะครับนะนะฮะนะครับอืม ผมโดนมิจฉาชีพหลอกเงินไปแจ้งตำรวจแล้วประมาณสองเดือนครึ่งอยากแสดงความอยากขอความเห็นก็ตำรวจก็แจ้งไปแต่คุณต้องไปจ้างทนายใกล้บ้านคุณจ้างทนายฟ้องแบงก์ฟ้องมือถือนะครับทางแพ่งเพื่อเอาเงินคืนส่วนโรงพักก็ดำเนินคดีอาญาแยกเป็นสองส่วน นะครับตอนนี้ผู้วิเศษมามุกใหม่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ นะครับอ๋อเลยครับไปกันใหญ่นะผู้วิเศษเนี่ยพวกนี้ต้องดำเนินคดีพรบคอมเนี่ยนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ นะครับเนี่ย นะครับจริงๆต้องออกกฎหมายให้ชัดนะว่ากวดไอออกกฎหมายเรื่องการหลอกลวงอะไรพวกนี้ นะครับควรจะเพิ่มนะอ้างตัวเป็นเทพเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคุยกับคนตายได้น่าจะติดคุกติดตารางนะ เออนะครับเอ่อจุกรูจุกรู เอ่อ นะครับอ่านะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะ อืม นะครับ ต้องปรับกลยุทธ์เรียกนักท่องเที่ยวข้าวของแพงค่าแรงถูกปลูกผักกันกินเองดีกว่าครับ อืมเนื้อวัวแพงแต่ทำไมเกษตรกร อ่าเลี้ยงวัวขายได้ราคาถูกก็นี่ง่ายกับความไม่เป็นธรรมความเหลื่อมล้ำไง รัฐบาลก็ต้องไปดู นะครับนี่อะไรพวกที่หากินกับศพระวังกรรมตามทัน หมอปลาจะรอดไหมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไรกันเยอะแยะไปหมดวันๆเออ อืม อ่านะครับเยอะแยะนะฮะโอ้คนถามเถอะอะไรมาเยอะแยะมากมายก็กราบขอบพระคุณนะฮะ นะครับนะมีอะไรบ้างนะครับต่อไปเป็นเรื่องการเลิกจ้างคำพิพากษาฎีกาที่สามหนึ่งสามห้าทับหกเจ็ดตอนนี้กิจการไหนขาดทุนต่อเนื่องก็เลิกจ้างคนงานได้เลยครับ นะครับเลิกจ้างได้เลยนะครับมีคำพิพากษาฎีกาที่สามหนึ่งหนึ่งเก้าถึงสามหนึ่งสามห้าทับหกเจ็ด กิจการของโจทก์ขาดทุนต่อเนื่อง นะครับโจทก์ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาแล้ว นะครับโดยการลดต้นทุนนะครับนะครับปรับลดกระบวนการต่างๆคัดเลือกลูกจ้างออกนะครับอืมเอ่อนะเอาพวกที่สมัครใจลาออกและหรือทำงานซ้ำซ้อนนะครับเอ่อหรือผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางวินัยอายุงานน้อยหรือลูกจ้างเข้าใหม่ นะครับเนี่ยก็พยายามแก้ปัญหาแล้วแก้ไม่ได้ก็เลิกจ้างได้การเลิกจ้างถ้ากิจการขาดทุนก็เลิกจ้างลูกจ้างได้เลยนะครับ นะครับเอ่อนะครับ เนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายเลิกจ้างได้เลย ถ้ากิจการขาดทุนนะครับ นะครับลูกจ้างก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเพราะว่านะเพราะไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมคำพิพากษาฎีกานะฮะ นะครับสามหนึ่งสามห้าทับหกเจ็ดเพราะนั้นนายจ้างก็เลิกเลยกิจการเราขาดทุนพยายามแก้ปัญหาแล้วก็ขาดทุนอยู่นั่นแหละต้องรักษาองค์กรไว้ก็เลิกจ้างได้เลยนะครับก็จ่าย